ลูกเป็นผื่น ผื่นแพ้น้ำลาย ผื่นภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบ ลูกโดนยุง หรือแมลงกัดต่อย คันบวมแดงทิ้งรอยดำ ดูแลลูกอย่างไร ใช้อะไรทา บอกหมดคลิปนี้ค่ะแม่ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่โบนะ เพราะผิวเด็กบอบบางแพ้ง่าย เกราะป้องกันผิวยังทำงานได้ไม่ดี สูญเสียความชุ่มชื่นได้ง่าย เกิดผิวแห้งได้ง่าย และเกิดผื่นได้ง่ายค่ะแม่ และในวัยที่ลูกชอบเล่นน้ำลาย ฟันลูกกำลังจะขึ้น น้ำลายไหลอาบแก้มคางคอ จนเกิดเป็นผื่นแดงตามมา ลูกบางคนก็แพ้ผลิตภัณฑ์ซักผ้า หรือผลิตภัณฑ์อาบน้ำสระผม จนเกิดเป็นผื่นแพ้สัมผัสตามมา หรือลูกบางคนก็เป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบ ลักษณะคือเป็นผื่นแดงคันผิวแห้งลอกเป็นขุย คือผิวหนังที่มีการอักเสบเป็นเป็นหายหายอยู่ร่ำไปมาเกิดผื่นตามแก้มซอกพับแขนและซอกพับขา และเมื่อลูกไปสัมผัสกับสิ่งที่กระตุ้นให้แพ้ก็จะยิ่งเป็นหนักไปอีก ซึ่งเป็นปฏิกิริยาของภูมิแพ้ผ่านสารที่เรียกว่า interleukin คือสารที่ตอบสนองต่อภาวะอักเสบต้นเหตุของผิวแพ้ง่าย หรือเวลาที่แม่ๆพาลูกไปเล่นนอกบ้าน ยุงหรือแมลงก็ชอบมากัดลูก จนเกิดเป็นผื่นแพ้น้ำลายยุง คันบวมแดงทิ้งรอยดำ โอ้โหเจ็บปวดหัวใจแม่มากเมื่อลูกเป็นผื่นผิวหนังเกิดการอักเสบ ยุงหรือแมลงกัดต่อยลูก คันบวมแดง และไม่อยากให้ผิวลูกทิ้งรอยดำใช้อะไรทาสำหรับผิวเด็กนั้นที่บอบบางแพ้ง่าย ควรเลือกที่อ่อนโยน ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมใช้แล้วให้ประสิทธิภาพที่ดีลดผื่น ช่วยลดการอักเสบผิวได้ ผ่านการทดสอบว่าใช้ได้กับผิวที่อ่อนโยนแพ้ง่ายอย่างผิวเด็ก มีสารสกัดจากธรรมชาติ และมีงานวิจัยรองรับอย่าง Nevtral นวัตกรรมครีมสารสกัดธรรมชาติสำหรับผื่นแพ้คันและแมลงสัตว์กัดต่อย มีสารสำคัญคือรางจืด แอล เอ็กซ์ ที่วิจัยร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ และนักวิจัยจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล พิสูจน์แล้วว่าออกฤทธิ์ลดการอักเสบได้เทียบเท่ากับการใช้ยาสเตียรอยด์แต่ตัวนี้ไม่ใช่สเตียรอยด์เป็นสารสกัดจากธรรมชาติและยังออกฤทธิ์ลดสาร interleukin หก ที่เป็นสาเหตุของผื่นภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบได้ด้วย ซึ่งลูกๆที่มีปัญหาผื่นภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบสามารถใช้ได้ ก็จะช่วยลดการใช้ยาสเตียรอยด์ทาที่ผิวหนังลูก และยังเป็นหนึ่งเดียวที่ออกฤทธิ์ในการถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อย ที่ออกฤทธิ์ทำลายโปรตีนในน้ำลายยุง จึงช่วยลดอาการอักเสบของผิวได้เพราะให้ฤทธิ์เทียบเคียงกับการใช้ยาสเตียรอยด์ที่ทาแล้วช่วยลดอาการแพ้คันลดการอักเสบลดตุ่มบวมหลังยุงกัดและไม่เกิดรอยดำ ทาแล้วรู้สึกเย็นที่ผิวหนังด้วยฤทธิ์ของรางจืดที่เป็นยาเย็น ตัวนี้เด็กๆสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัย เพราะผ่านการทดสอบ Skin Irritation Test จากศูนย์วิจัยคอสนัทอ่อนโยนกับผิวแพ้ง่ายอย่างผิวลูกน้อยผื่นลูกมาใช้เนฟทรอลทาจบปัญหาผื่นผื่นแพ้น้ำลายผื่นภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบตุ่มยุงหรือแมลงสัตว์กัดต่อยทาได้ช่วยลดรอยดำหลอดนี้มีติดบ้านไว้ได้ใช้แน่นอนค่ะแม่ ฝากแม่ๆกดแชร์คลิปนี้แบ่งปันให้เพื่อนของเราได้รู้ด้วยนะ วันนี้แม่โบต้องขอตัวลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ